แค่เล่นไม่ให้ครูพิยุทธเห็นก็พอแล้ว ไปหลบก่อนใบหยกได้ เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนกันเนี่ย เฮ้ย ปิ่นมุกโรงเรียนน่ะเขาให้เล่นปืนฉีดน้ำอย่างนั้นเหรอ ให้เล่นสิแต่ว่าให้เล่นอยู่โซนนู้นน่ะ เธอเอามาเล่นโซนเนี้ยเดี๋ยวครูพิยุทธก็ด่าหรอกเออน่ะแค่เล่นไม่ให้ครูพิยุทธเห็นก็พอแล้ว อุ้ยใครยิงมาปิ่นมุกสงสัยจะเป็นเด็กแชมป์เด็กเกเรแน่เลยไปหลบก่อนใบหยกได้ เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยน้ำจะหมดแล้วไปเติมดีกว่า
คิดว่าจะรอดเหรอ
โอ๊ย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  เด็กชายแชมป์ ยิงครูทำไมเนี่ยเด็กชายแชมป์พวกเธอสองคนโรงเรียนเขามีกฎอยู่มานี่ เอามานี่ ว่าห้ามเอาปืนฉีดน้ำมายิงที่โซนนี้ครูอยู่เยอะนักเรียนอยู่เยอะเขาให้ยิงที่สนามหญ้านู่นทำไมทำผิดกฎโรงเรียนแบบนี้ฮะดาริกา ธนทัศน์โรงเรียนมีกฎระเบียบวินัยของโรงเรียนพวกเธอแหกกฎแบบนี้ไปเจอกับครูที่ห้องฝ่ายปกครองเดี๋ยวคะแนนจิตพิสัยของพวกเธอ จะเป็นศูนย์ ศูนย์ศูนย์ เป็นศูนย์
ค่ะครูพิยุทธหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ผมด้วยครับครูพิยุทธจะไม่เอาปืนฉีดน้ำมาเล่นที่โรงเรียนอีกแล้วครับ
ปืนพวกนี้ครูจะยึดไว้ก่อนก็แล้วกัน แล้วหลังสงกรานต์ค่อยมาเอาไปไปห้องปกครองไป
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยเด็กพวกนี้
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆปิดไฟแล้วดื่มนมนอน